สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับช่องเลีย Channel นะครับ ห่างหายไปโดนเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งรีวิวระบบเสียงรถแห่กาฟิวส์มิวสิคนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งระบบเสียงนะครับ ของทางรถแห่นะครับ ไปฟิวฟิว
FC ครับ FC นี่ครับ FC เพิ่นว่าทางขอครับ
<laughs> พาเบิ่งรถแห่นะ พาเบิ่งรถแห่นะ
ผมมีขายางเลย
<laughs> ว่าต้องให้เจ้าของรถเด้พาเบิ่ง นี่ครับ เจ้าของรถครับ เดี๋ยวๆ ก่อนอื่นฝากติดตามผลงานซะก่อน ติดต่องานได้ที่
ติดต่องานได้ที่เฮือนครับ
เฮือน เฮือน โอเคครับ อ่ะ เบิ่งระบบเสียงดีกว่าครับ
เดี๋ยวบ่เห็น
เริ่มจากชุดอุปกรณ์นะอ้ายเนาะ เดี๋ยวข่อยสิชี้ให้เด้อว่าอันไหนเป็นไหน อันนี้เอียผม อันนี้เอียผม
อ้าว มันเป็นเอียไอ้
มิก อ้าย มิกใส่ของหยังครับ
มิกใช้ XR ครับผม
มิก XR 12 นี่ปลั๊กไฟแม่นบ่ ธรรมดาแม่นบ่
ปลั๊กไฟครับ ปลั๊กโหลดธรรมดา
ปลั๊กโหลดธรรมดา อันนี้อิหยังนี่ คอร์ดบ่
นี่คอร์ดครับ
คอร์ดดิจิตอล ใส่ของหยังครับอ้าย
คอร์ดโบสครับ
อ๋อ คอร์ดโบส อันนี้ power amp อันนี้ของหยังครับนี่
power amp เฟิร์สแอมโปรครับ
เฟิร์สแอมโปร แล้วก็ใส่ทาบแท่นหนึ่ง
ทาบ 9,200
9,200 อันข้างล่างเนี่ย
JL ครับ
JL อันนี้ดิ
1,500 ตัวนี้ครับ มอนิเตอร์ครับ
ครับ มอนิเตอร์ อ๋อ อันไหนครับ เบสไหนครับ กลางนี่
อันนี้ครับ เบสครับ เบสสอง กลางข้างล่างสุด
เบสสอง
ครับ
กลางข้างล่างสุด โอ้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ อันนี้
ไม่ของไมโครเทคครับ
เอาถิ่ม เอาไว้ซื่อ ครับ บ่ได้ต่อเขาใส่ไม้ใส่
บ่ ประดับบารมี
โอ้ย ประดับบารมีซื่อครับ
พอได้ พอได้ พอได้
โอ้ ครับผม แล้วเครื่องปั่นนะครับ ไอ้ใส่สเปคได้ครับ
เครื่องปั่น 16K ครับ
เครื่องปั่น 16K เงียบสนิท ดังนิดหน่อย
เครื่องดัตสัน
เครื่องดัตสัน โอ้
แน่นอนบ่
อันนี้มันปั่นหมอลำได้ปะ
บ่น่าจะได้ แน่ มินิเนาะ
เครื่องมินิพอได้เนาะ มีจิบๆ นี่เนาะ โอ้ โอเคครับ นี่ครับ ก็บ่มีงานครับ ไปหาปั่นไฟครับ กับปั่นไฟไต่จิ้งหรีด
เดี๋ยวไปใส่ ให้ติดต่อ เอาไปไต่แมงจีซอน ติดต่อผมได้นะครับเด้อ
โอ้ โอ้ รับไปกันบ่
คือกันครับ
แบบแมงจีซอน หมู่มันมาแต่มันเหมือนเลย
เปิดไฟรอ เปิดเพลง เอาเสียงแมงจีซอนใส่
ของจริงแฮง
เนี่ย
<laughs> เอาอ้ายนี่ แล้วพวกตู้ลำโพงนะครับ ข้างหน้านี่ใส่เป็นของตู้อีหยังจักใบแนวนี่
ตู้ลำโพง
แม่น
ตู้ BV ครับ
ตู้ BV จักใบอ้าย
หกใบครับ ดอก
ตู้ BV หกใบ
ดอกนาโนวา
โอ้ แล้วอันพวก เอิ้นหยังนี่ เอิ้นหยังกลางแหลมบ่
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน กลางแหลมเนี่ยอ้าย
กลางแหลมบนอเมเจอร์ครับ
บนอเมเจอร์ ข้างล่างเนี่ยอ้าย ข้างล่าง
ข้างล่างตีเอาเองครับ
ข้างล่างเฮ็ดเอง ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังหน่อยครับอ้าย
เนี่ย พาไปเบิ่งข้างหลัง
ข้างหลัง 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 ระบบเสียงข้างหลัง
เดี๋ยวเสียงข้างหลังคือกันครับ
คือกันแม่นบ่ ตู้
แต่ว่าตู้อเมซอนครับ
อเมซอน อ๋อ หน้าหลังใส่คนละสูตรบ่
แม่นครับ โอ้ แต่ว่าตู้เบสอันเดียวกัน
ตู้เบสอันเดียวกัน
ครับ
แล้วเทิงๆ ไหน อเมซอน เอ้ย อเมเจอร์
อเมซอน
โอ้ อเมซอน โอ้ แซ่บปะ
แซ่บอยู่
ขมดีปะ
ย่านแต่งูอนาคอนดาอย่างเดียว
วาย มันสั่งมาเลย แล้วตัวรถนะครับ ไอ้เป็นรุ่นอิหยังนี่
ตัวรถเป็นฟรอนเทียครับ
ตัวรถนิสสันฟรอนเทีย ตอนเดียวเลยเนาะ
ตอนเดียว
โอ้ แต่ง
เดี๋ยวเบิ่ง
งามแฮง
คนหมากก็มีครับ คนหมาก
เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นตัวนี่ว่า
นี่ครับ นักดนตรีครับ หมาดกว่าหมู่นะครับ ของแท้ครับ อาจารย์ตุ๋ยครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าปั้นครับ อันนี้เหล่าปั้น นี่ครับ เรื่องลวดลายรถเพิ่นนะครับ ลายโกดไรเดอร์ครับ นี่ครับ สนใจติดต่องานนะครับ เบอร์ 0994378086 0848304778 นะครับผม สนใจติดต่องานแสดงได้นะครับ พี่น้องเฮา โอเคครับ มาคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ